ามสาวอุบลเป็นไงบ้างเนาะสาวอุบล เมื่อวานก็ไปส่องอยู่นะสาวอุบลยังไม่มีนะคะยังไม่มีตัวเอสนะคะ สาวอุบลทำได้หรือยัง ถ้าทำไม่ได้แนะนำให้ไปหาพี่จงนะคะพี่จงนะคะ พี่จงพี่อ้ายนะคะไปหาเลยเด้อ พี่เขาก็จะสอนน้องๆนะให้ทำนะคะทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะ สวัสดีค่ะคุณวิสวัสดีค่ะเสือ สาวอุบลเสือเย็นมอร์นิ่งครับน้องยงสวัสดีค่ะจากพี่จงนะคะ ยังค่ะพี่เนี่ยไปหาพี่จงได้นะคะพี่อ้ายไม่ลงมาเนาะวันนี้ไม่เห็นพี่อ้าย ไปหาพี่จงได้นะคะแต่ไปที่โปรไฟล์พี่จงแล้วไปหาพี่จงได้นะคะพี่จงเขาจะช่วยสอนนะ ช่วยบอกน้องๆนะคะให้แนะนำน้องๆได้นะคะ ไปหาพี่จงได้เด้อ สวัสดีเสือเย็นจากน้องเนนนะคะสาวอุบลสวัสดีค่ะจากพี่จงนะคะ สวัสดีเสือเย็นจากสาวอุบลนะคะ วีน่ะ จำไม่ค่อยได้นะสาวอุบลวีก็อยากบอกอยู่เนาะแต่ว่าวีจำไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเนาะ ต้องไป add ช่องเขียวกับพี่เขาเนาะแล้วก็ให้เขาบอกได้นะคะ ไม่ต้องไปรอเพื่อนเนาะเขาตั้งให้แล้วบางทีก็ อย่างอื่นต่อไปเราก็ต้องทำอีกนะคะมันจะเป็นการแบบว่า แล้วเราก็ต้องไปให้เขาตั้งรอเขาอีกนะคะ ไม่งั้นเราก็แอดกับพี่ๆเขาไปเนาะแล้วก็ พี่ๆเขาจะแนะนำขัดข้องอะไรก็ถามพี่ๆเขาได้นะคะพี่ๆเขาก็จะแนะนำเราได้เนาะ รุ่นพี่ใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ เจ๊อุไรสวัสดีค่ะเจ๊อุไรเมื่อวานนี้ไปข้างนอกนะเข้าบ้านเจ๊อุไรแป๊บเดียวนะคะยินดีต้อนรับนะคะเจงออนสวัสดีจ้าจากพี่จงนะคะ พี่จงสวัสดีค่ะจากน้องสาวอุบลนะคะสาวอุบลสวัสดีค่ะจากเจ๊อุไรนะคะพี่จงสวัสดีค่ะจากเจ๊อุไรนะคะเจ๊อุไรสวัสดีจากพี่จงนะคะสวัสดีทุกบ้านนะคะจอดไว้นะคะจากยายอิงออนนะคะ สวัสดีเจ๊อุไรสวัสดียายอิงออนจากสาวอุบลนะคะพี่หมายก็ทักทายทุกคนนะคะ โบกมือทักทายทุกท่านนะคะ เดี๋ยววีจะพาไปให้ดูนะเมื่อก่อนวีมาวียังมานั่งเล่นตรงนี้นะทุกคนนู้นเขาก็ถ่ายวิดีโอนะคะคุยไปด้วยนะ เนี่ยตรงนี้จะมีที่นั่งเล่นนะคะ สวัสดีพี่หมายจากสาวอุบลนะคะขออนุญาตทักทายทุกบ้านนะคะจากพี่จงนะคะ เนี่ยสวยไหมล่ะทุกคนสวยไหมรากเขาใหญ่มากนะ สวัสดีคุณสมไม้จากสาวอุบลนะ เพราะว่าสาวอุบลผ่านนานแล้วเนาะพี่ก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงกังวลนะพี่ว่าสั้น พี่ก็เป็นห่วงกังวลนะคะว่าจะให้รีบทำเนาะให้รีบทำรีบตั้งนะคะ น้ำอ้อยก็สวัสดีสาวอุบลนะคะ เนี่ยรากเขาสวยมากนะคะแผ่กระจายมานี่เนาะ ต้นเขาใหญ่นี่ เนี่ยเมื่อก่อนวีก็ชอบออกแบบนี้นะคะแบบพี่คนนี้นะเมื่อก่อนวีจะทำนะคะ พักหลังตั้งแต่มาเล่นพี่ยูไม่มีเวลาทำเลยนะคะ มีแต่เดินมีแต่อะไรส่วนมากเดินก็ไม่ค่อยได้เดินนะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ เอาเวลาเราไปกินเกือบจะหมดเลยนะ <laughs> แบ่งแยกเวลาไม่ค่อยได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นที่เขาไว้ให้เด็กเล่นชิงช้านะคะ ตรงนี้เนาะ เขาตัดออกไปแล้วนะคะ จะมีชิงช้าไว้ให้เด็กนั่งเล่นนะคะ เขาก็คงกลัวอันตรายแหละเนาะเขาก็เลยตัดไปนะเอาออก สวยนะคะ ต้นนี้ต้นอะไรเนาะ รากสวยงามมาก เด็กสุโขทัย โขทัยอินเตอร์นี่ ตอนแรกว่าจะไม่ให้ใครรู้นะ รู้นะว่าเป็นใครนะคะ รากสวยค่ะ ใช่ใช่ รากสวยนะคะ นี่ แผ่กิ่งก้าน แผ่กิ่ง แผ่ราก แผ่กิ่งก้าน แผ่เนี่ยก็เป็นระยงระยานะคะสวยนะคะ ต้นอันนี้นะ ระยงระยานะ ดวงใจก็ยังอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ สวยสวยใช่ใช่ วีต้องทำไอ้นี่ไว้นะไฮไลท์ไว้เนาะมันสวยนะคะ สาวสุโขทัยจากน้ำอ้อยนะคะ ทักทายจากน้ำอ้อยนะคะ สวัสดีคุณดวงทองจากเจอุไรนะคะ ลืม <laughs> ตัว ลืมตัวลืมหัวใจใช่ไหมน้องอุ ลืมตัวลืมหัวใจนะจากน้องอุนะ ดวงใจไหว้ค่ะจากน้องวันนะคะ สวัสดีคุณหวานจากสาวอุบลนะคะ สวัสดีคุณน้ำอ้อยจากเจอุไรนะคะ ไปสลับร่างมา <laughs> รู้แล้วไม่ต้องสลับแล้วจำได้แล้ว จำได้แล้วนะคะ ว่าจะทำเป็นแบบไม่ให้ใครรู้เนาะจะทำแบบไว้นี่ตัวเองเนาะ ดันลืมตัวนะคะ หลายตัวไงก็จะลืมนะนี่